ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะมาฟังเรื่องราวลี้ลับ เรื่องที่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ ที่สถานีรถไฟประจันตคามแห่งนี้ กับโคมประแจศักดิ์สิทธิ์โคมประแจสับรางรถไฟที่มีผ้าสามสีและพวงมาลัยห้อยอยู่เป็นจำนวนมาก ที่นี่มีประวัติอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาฟังกันนะครับ โคมประแจสับรางรถไฟ ซึ่งดูเหมือนเป็นกลไกทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ไม่น่าจะมีเรื่องราวอะไรที่เป็นสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับ แต่ที่นี่สถานีรถไฟประจันตคาม ด้านทิศเหนือ เยื้องกับประตูทางเข้าวัดแจ้ง ที่โคมประแจสับรางสถานีรถไฟประจันตคามแห่งนี้ เรื่องราวนะครับเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน เรื่องมีอยู่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ อายุก็อยู่ในวัยเกณฑ์ทหารนะฮะ ยี่สิบเอ็ด ปี เขาได้มาบนบานศาลกล่าวที่วัดแจ้งแห่งนี้ แต่เผอิญว่าพระท่านบอกว่าเป็นทหารเนี่ยดีแล้วได้รับใช้ชาติทำให้ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะก็เดินคอตกออกมาจากวัดเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากเป็นทหารเกณฑ์ หลังจากนั้นเขาก็ไม่รู้จะไปหาที่พึ่งทางไหนนะฮะ เหลือบมาเห็นโคมประแจสับรางรถไฟ ซึ่งตั้งเด่นอยู่บริเวณหัวประแจด้านทิศเหนือของสถานีประจันตคาม เขาก็นึกอะไรไม่ออกแหละนะฮะ ก็นั่งคุกเข่าขอให้ไม่ได้ติดทหารนะ พี่โคมประแจอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> หลังจากนั้นนะฮะเขาก็กลับบ้านไปนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาบนอะไรไว้บ้างนะนะครับ วันที่เขาไปจับใบดำใบแดงเนี่ยนะ ปรากฏว่าเขาจับได้ใบดำนะครับ หลังจากจับได้ใบดำเนี่ยเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเคยมาบนกับโคมประแจสับรางรถไฟแห่งนี้เอาไว้นะฮะเขาก็เลยทำการมาแก้บนนะครับ ทั้งดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยผ้าสามสีของเส้นไหว้ต่างๆนะครับ เอามาแก้บนที่โคมประแจสับรางรถไฟแห่งนี้นะฮะ เรื่องราวดูเหมือนจะจบลงแค่นี้นะฮะ แต่ว่าไม่ครับ หลังจากที่เหตุการณ์นี้นะฮะได้ไปถึงหูชาวบ้านนะครับ ที่มีลูกหลานที่อยู่ในวัยที่จะใกล้จะเกณฑ์ทหารนะครับ เขาก็เอาด้วยนะครับ เขาเชื่อว่าโคมประแจเนี่ยสามารถช่วยให้รอดพ้นจากการเกณฑ์ทหารได้นะครับ ในช่วงฤดูของการเกณฑ์ทหารนะฮะ ก็จะมีชาวบ้านนะครับ แล้วก็ลูกหลานที่อยู่ในช่วงกำลังจะไปเกณฑ์ทหารเนี่ย พากันมาบนบานศาลกล่าวกับโคมประแจแห่งนี้นะครับ จนทำให้เกิดภาพนี้แหละนะครับ มีผ้าสามสีแล้วก็พวงมาลัยห้อยอยู่เป็นจำนวนมาก
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็มีที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะฮะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะโคมประแจสับราง
สถานีรถไฟประจันตคามแห่งเดียวในประเทศไทย โคมประแจศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีครับ